เมนูวันนี้ลาบเบคอนค่ะ ลวกเบคอนให้สุกนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาไปก่อนจ้า ใส่ผงนัวตามใจชอบค่ะ ใส่พริกป่น บีบมะนาวลงไปตามใจชอบค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะได้เลยนะคะ วันนี้จุ๋มขอเน้นมะนาวนิดนึงค่ะ เพราะว่าส่วนตัวชอบทานรสเปรี้ยวนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่ผักค่ะ วันนี้มีหอมเปรย์ มีพริกขี้หนู มีหอมแดง และเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดจ้า คนผักให้เข้ากันกับเบคอนนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเพื่อเพิ่มความหอม คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ เพิ่มสีสันให้น่ารับประทานมากขึ้นจ้า เสร็จแล้วค่ะ เมนูของเราวันนี้ลาบเบคอน พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน ใครยังไม่มีมื้อเย็นนะคะ มาทานด้วยกันได้ค่ะ เมนูนี้รับรองว่าอร่อยติดใจติดปากแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีจอพาเพลินค่ะ พบกับจุ๋มอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยมาฝากอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินเป็นลาบเบคอนนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน้าตาก่อน นี่เลยค่ะ ลาบเบคอนของเรา น่าทานไหมคะ ใครยังไม่ทานมื้อเย็นมาทานด้วยกันได้นะคะ แล้วก็วันนี้พอดีจุ๋มไปตลาดนัดมานะคะ ได้เป็น ห่อหมกหัวปี หน้าตาก็น่าทานเช่นกัน ร้านนี้ขายไม่แพงนะคะ ห่อละยี่สิบบาท ตลาดนัดแถวบ้านอร่อยมากนะคะ วันนี้เราก็จะทานกันสองเมนูค่ะ เป็นลาบเบคอน แล้วก็เป็นห่อหมกหัวปีค่ะ แล้วก็มีเป็น น้ำกัญชานะคะ ใครที่เคยกินแล้วมารีวิวให้ฟังหน่อยนะว่า กินแล้วรู้สึกว่าสดชื่นกระปี้กระเป๋าหรือเปล่านะคะ หรือว่าคลึกครื้นไหมนะคะ อันนี้จุ๋มเพิ่งเคยเคยเห็นขายหลายๆร้านแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งลองทานเป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ หิวมากค่ะ ข้าวเหนียวอีกสองห่อนะคะ วันนี้ ลาบเบคอน ลองทำเมนูใหม่ดูค่ะ เห็นเขาบอกว่าเบคอนลาบเนี่ยอร่อยเหมือนกันนะคะ นี่จ้า เบคอนของเรา อืม อร่อยดีค่ะ มันจะแบบ คล้ายๆลาบหมูแต่ว่ากลิ่นมันจะหอมกว่านะคะ คำใหญ่ๆเลยจ้า อืม อร่อยมาก คุยเอาคำใหญ่ๆเลยเด้อจ้าแซ่บ ให้ดูค่ะ น่าทาน อร่อย อร่อยมากค่ะทุกคนลาบเบคอน หมดแล้วจ้า อร่อยจริงค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยนะคะ หมกหัวปลีจ้ะ แซ่บๆอร่อยเดี๋ยวลองชิมน้ำกัญชานะคะ อันนี้จะเป็นน้ำกัญชาเป็นรสเก๊กฮวยค่ะ ลองชิมดูมันก็รสชาติแบบว่าเป็นน้ำเก๊กฮวยนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันจะเฟื่อนๆนิดนึงค่ะ อร่อยดีค่ะ โอ้ย อิ่มมากค่ะทุกคน หากใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จุ๋มจะลงค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่า อี พี หน้าจุ๋มจะเอาเมนูอะไรมาฝาก สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อิ่มอิ่มอิ่มจ้า